สวัสดีครับ พบกับพี่เอ็ฟอีกแล้วในช่วงปั้นฝันครับ วันนี้ฟังนิทานเรื่องหมีกับผึ้งมาแล้วพี่เอ็ฟมี หมีจะมาสอนปั้นนะครับ วิธีการก็ง่ายดายเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกปั้นส่วนประกอบต่างๆให้ครบก่อนนะครับ ทั้งหัวตัวขาและหูนะครับ ขั้นต่อไปเลยก็คือการประกอบโดยเริ่มจากส่วนขาก่อนนะครับ มาเลย ตัวและขานะครับ พี่เอ็ฟจะนำไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับขาแบบนี้ ครับ แล้วก็ ประกอบเข้าไปกับลำตัวครับ นะครับ ต่อไป ประกอบส่วนอื่นๆตามไปเลยครับ เราก็จะได้ส่วนตัวหมีแล้วนะครับ ตกแต่งเล็กน้อยนะครับ ใช้ไม้ปั้นนะครับ กดทำรอยนิ้วเท้านะครับ ครับ ต่อไปเป็นการประกอบส่วนหัวนะครับ ทำมาร์กเอาไว้ก่อน เจาะน้ำไว้นะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าด้วยกันครับ ต่อไปประกอบส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตกแต่งรายละเอียด เติมจมูกนะครับ ติดตาครับ เติมคิ้วครับ เสร็จแล้วครับ